สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพามารื้อสวนนะคะ จากปีกายนี่นะคะ ก็สิมีพวกต้นบักเขือเทศที่ตายแล้วค่ะ แล้วก็ต้นสตรอเบอรี่ ต้นบักพริกที่แบบว่ามันขึ้นราขึ้นหยังนะคะ ช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ใส่หน้ากากค่ะ เพราะว่ามันจะมีฝุ่นนิดๆ ค่ะ ก็เลยพากันใส่หน้ากาก สิบ่ได้หายใจขี้ฝุ่นแล้วก็เชื้อราเข้าไปนะคะ ก็เลยพากันสิตกแต่งหน้าดินพร้อมค่ะ ก็สิใส่ดินเก่านำค่ะ แล้วก็สิเอาดินใหม่มากลบค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นพื้นเลยค่ะ เป็นเขาเอิ้นว่าหยัง เป็นเขียวๆ เป็นหญ้าเขียวๆ เลยล่ะค่ะ เฮาก็สิมาเอาอันเขียวๆ ออกจากข้างหน้านะคะ เพราะว่าเฮาสิเอาดินใหม่มาผสมนะคะ แล้วก็สิได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ทำความสะอาดหน้าดินค่ะ แล้วก็เอาพวกรากอันนั่นอันนี้ออกมาค่ะ เพื่อสิทำความสะอาดนะคะ รากอันเก่ามันก็ยังๆ อยู่ค่ะ เฮาก็ต้องดึงขึ้นมานะคะ เพื่อสิปลูกของใหม่ออกไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นใบอิหยังก็ใบตั้งโอป่ะคะ ใบขึ้นฉ่ายนะคะ ขึ้นฉ่าย ว่ามันสิบ่ยังแล้วค่ะ อันนี้ยังๆ อยู่ค่ะ ตั้งแต่ปีกายนี่ค่ะ ทนแดด ทนฝน ทนหนาว ทนอิหยังทุกอย่างค่ะ ก็เลยสิมาซ่อมเพิ่นเบิ่งค่ะ ตอนแรกว่าสิตัดออกค่ะ ว่าจักสิจั่งใด ก็เลยเอาใบตายออกซะก่อนค่ะ เอาใบที่เหลืองๆ ออกมาซะก่อน แล้วก็สิมาเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดค่ะ ว่ามันสิยังใช้ได้บ่ โอเคนะคะ ก็คิดว่าคงจะใช้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะตัดนะคะ เพราะว่าให้มันป่งขึ้นใหม่เนาะค่ะเนาะ ขยะเฮาก็เอาใส่ถังเขียวไปค่ะ เดี๋ยวขยะสิมาเก็บแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ ก็คือได้มาแบบนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ก็พอได้เด็ดกินอยู่ค่ะ บัดทีนี้อันนี้ก็ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอาสตรอเบอรี่ที่ตายออกนะคะ คุณสามีลาวว่าปีนี้คือสิบ่ปลูกดอกสตรอเบอรี่ เพราะว่าสิเน้นปลูกบักพริก บักเขือเทศ บักแตงค่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าเอาที่เฮากินกันเน้นๆ นะคะ ก็เอามา เอารากต้นที่มันตายออกซื่อๆ ค่ะ แล้วก็คิดว่าบ่รู้ว่าสิปลูกหรือบ่ปลูก เดี๋ยวลาวก็เปลี่ยนใจดอกว่า แต่ว่าทำความสะอาดไว้ซะก่อนค่ะ เดี๋ยวสิเอาขยะไปถิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าคนเก็บขยะถังสีเขียวจะมาเก็บแล้ว ก็เลยพอดีเลย เต็มพอดีเลยค่ะ ทำความสะอาดสวนในมื้อนี้นะคะ บัดนี้คุณสามีลาวก็สิเอาปุ๋ยมาใส่ค่ะ ปุ๋ยจักเอิ้นว่าหยังดอกค่ะ ปุ๋ยลาวหั่นล่ะ ลาวก็มาผสม ผสม ผสม คลุกเคล้าเลยนะคะ <laughs> ผสมแล้วก็ลาวว่าเธอเอา ฉันผสมแล้วแล้ว เธอเอาดินใหม่มาใส่ทางหน้าเด้อ ว่าซั่น ลาวว่าโอเค ก็เลยแบ่งหน้าที่กันนะคะ ลาวก็เป็นคนผสมปุ๋ย แต่ว่า ครัวอีสานจะเป็นคนเอาดินใหม่ใส่ทางหน้านะคะ เพื่อสิเตรียมดินไว้รอปลูกบักเขือเทศ บักแตง บักพริกนะคะ ก็เลยมื้อนี้ก็ถือว่าได้หลาย ได้เฮ็ดหลายอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกมันก็หนาวเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้พากันออกมาเฮ็ดนะคะ บัดนี้ก็ถึงขั้นตอนการกวาดแล้วค่ะ กวาดพื้นนะคะ บัดนี้ก็สิเอาขี้ดินมาใส่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ดินมาใส่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งแล้วแล้วค่ะ แต่ว่าคุณสามีลาวจะใส่เองว่าซั่น ให้ภรรยากวาดว่าซั่น ลาวว่า เอาเธอกวาด กวาดไปเด้อว่าซั่น ลาวว่า โอเค ลาวว่า กวาดแล้วล่ะติว่าซั่นว่า ก็เลยว่า กวาดแล้วแล้ว อันนี้ก็คือผลงานค่ะ ผลงานของเรา แล้วก็เอาขึ้นฉ่ายเข้ามาไว้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิหนาวอีกค่ะ ให้เพิ่นเข้ามาไว้ แล้วก็ไว้ถ้าเด็ดกินจั่งซั้นล่ะ บอกว่ากวาดแล้วแล้วว่าซั่น ลาวว่าเธอกวาดบ่หล่อน ก็เลยฉันกวาดใหม่ซั่น เออ เออ โอเค โอเค จักสิให้กวาดหยังตั้งแต่ตอนแรกดอกซั่น โอเค เพิ่นว่าเพิ่นกวาดหล่อนกว่าว่าซั่น โอเค บัดทีนี้ก็คือเพอร์เฟกต์ สำเร็จแล้วค่ะ เตรียมตัวรอที่จะลงต้นอ่อนแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็เอามาฝากส่ำนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ